สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองที่เคารพแล้วก็น้องๆหนูๆที่น่ารักนะคะคาบนี้เป็นคาบที่3เป็นวิชาภาษาไทย นะคะเรายังเรียนเรื่องคำคล้องจองในคำคล้องจองวันนี้นะคะคาบนี้จะเป็นคาบสุดท้ายเลยนะคะในเนื้อหาของคำคล้องจองเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้คุณครูแฝดจะทบทวนเนื้อหาอื่นนะคะจะไม่เรียนเรื่องคำคล้องจองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะวันนี้คุณครูรบกวนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ครูอุ้มส่งในไลน์เลยนะคะส่งในไลน์ห้องผู้ปกครองทำนะคะแล้วก็ส่
ค่ะ
งเป็นไลน์ส่วนตัวเลย เดี๋ยวครูแฝดขอสั่งงานนะคะพอครูแฝดสั่งงานเสร็จแล้วครูแฝดจะถ่ายนะคะจะให้ครูอุ้มถ่ายงานลงไปในไลน์ห้อง นะคะแล้วก็ครูแฝดขอออกจากห้องเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่นักเรียนลอกแล้วก็ทำได้เองแต่อย่าลืมนะคะว่าคำคล้องจองคือคำที่อ่านออกเสียงในสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูแบบฝึกหัดแล้วก็พยายามให้นักเรียนทำเองนะลูกนะเพราะว่าคุณครูแฝดพยายามที่จะเอาคำที่ง่ายๆมาเพื่อที่นักเรียนจะได้ฝึกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณครูอุ้มถ่ายเลยนะคะถ่ายลงไปในไลน์ห้องแล้วก็ส่งแล้วก็ เมื่อส่งเสร็จแล้วครูแฝดขอออกจากห้องเลยนะคะนักเรียนจะได้มีเวลาในการทำนะคะ เรียบร้อยใช่ไหมน้อง ดูนะคะในแบบฝึกหัดมันจะมีทั้งหมด10ข้อ นะคะเขาจะมีตัวที่กำหนดมาให้1ตัว นะคะผู้ปกครองดูได้เลยนะคะ เขาให้ตัวที่กำหนดมาให้1ตัวเพราะฉะนั้นนักเรียนหาคำคล้องจองมาข้อละ2คำ
ค่ะ
นะคะข้อที่1คำว่าดาวตัวอย่างคำว่าดาวเขาให้มา2คำคือคำว่าขาวกับคำว่าลาว ข้อที่2เขาให้คำว่าแจกน้องหาเอง2คำ ข้อที่3คำว่าชอบน้องหาเอง2คำข้อที่4คำว่าแสนน้องหาเอง2คำข้อที่5คำว่าเพื่อนน้องหาเอง2คำ คำที่6คำว่าแต่งน้องหาเอง2คำ ข้อที่7คำว่าอ่านนะครับอ่านน้องหา2คำข้อที่8คำว่าโดยน้องหา2คำคำที่9คำว่าเกิดน้องหาเพิ่มอีก2คำส่วนข้อที่10คือคำว่ากลัวน้องก็หาเพิ่มอีก2คำ พยายามทำเองนะลูกนะ พยัญชนะต้นจะเป็นตัวอะไรก็ได้แต่สระกับตัวสะกดจะต้องเป็นตัวเดียวกัน นะคะจะเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครูแฟดสั่งงานแล้วครูแฟดขอออกเลยนะคะเพราะนักเรียนจะได้มีเวลาในการทำงานนะคะและอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ในห้องไม่มีนักเรียนมาเรียนนะคะตามที่ได้แจ้งแล้วว่าวันนี้ไม่มีนักเรียนมาเรียนเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง เอาโจทย์จากไลน์ห้องนะคะไลน์กลุ่มของเราเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกนะคะแล้วส่งพร้อมกับคณิตศาสตร์เมื่อเช้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูขอออกในวิชาภาษาไทยเลยนะคาบนี้ขอจบ ในการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ